ทำดีก่อนจะสายรวยล้นฟ้าตายไปก็ใช้ไม่ได้เพียงคุณตุนเก็บไว้ใช้
อะไรนานๆยวนๆวะพี่
นานหนิง
อยู่นาน
อยู่นาน
นานๆอะไรนานๆก็ไม่รู้
นานนานจริง
นานกิน
พี่รู้ใช่ไหมว่าเวลาผีคุยกับเรนจะคุยทีละพยางค์และสองพยางค์
แล้วเขาคุยภาษาอะไรคะ
ไม่รู้
เขาพูดภาษาผีกับเรนแต่เขาเพิ่งจะตายไม่กี่ปีเขาเลยพูดไม่ค่อยเก่ง
ตายเพราะอะไรอายุยังน้อย
ไม่น้อยนะพี่
เอาแก่แล้วเหรอ
40-50แล้วนะค่ะ
ทำไมก็ถึงประทับใจวัดสุทัศน์แห่งนี้ครับ
เขาบอกว่าที่นี่วัดสวยประมาณนั้นเขาพูดแบบนี้เขาเคยมากับไกด์ทัวร์ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วประมาณนี้
รักเมืองไทย
อือฮึ
เขาต้องอยู่ที่นี่อีกนานไหมคะอาจารย์
คือจิตของเขาผูกพันอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ไม่มีอะไรที่ต้อง ไม่ต้องอยู่ที่ประเทศเขาแล้วอะ
แล้วการเป็นวิญญาณแบบนี้ไม่ทรมานเหรอคะอาจารย์แทนที่เขาจะได้ไปเกิดหรืออะไร
จิตของเขาผูกพันที่นี่เขาอยากมาที่นี่ดังนั้นการที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ได้รับพลังบุญบารมีจากคนที่มาทำบุญที่นี่ด้วย เพราะเหมือนยังเป็นวิญญาณที่เป็นจิตอาสา
จิตสุดท้ายสำคัญมาก
สำคัญค่ะ
แสดงว่าคนจริงมันจะต้องฝึกไม่ฝึกไม่ได้หรอกคนจะตาย เขาต้องฝึก แล้วเขาต้องแบบนึกถึงเมืองไทยตลอด
อือฮึ
โอ้ยผม นึกถึงดูดิขนาด ต่างประเทศอ่ะเขายัง อยากฟังดวงจิต
แล้วเขาเสียที่ประเทศเขาด้วยนะพี่ แล้วจิตมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
คือเมื่อสักครู่นี้มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขามาเกาะแขนเลนแบบเนี้ย แล้วเขาก็พูดเหมือนทำนองว่า เขาอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาก็ไม่มีใครทำบุญให้เขาเลยเขาอยู่ที่เนี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่วัดองค์อยู่ที่พระองค์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสิ อ่ะ เชิญเลยครับเนี่ย
เป็นผู้ชายที่ใส่ชุดแบบเนี้ยค่ะแต่เขารู้สึกหนักเหมือนจะตายไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ซ้ายหรือคนขวาคะ
คนนี้ค่ะพี่คนเนี้ย
อ๋อ แล้วเราแผ่บุญให้เขาได้ไหม
ได้ค่ะตั้งจิตแผ่ให้ได้เลยค่ะ เขาเหมือนแบบว่าไม่มีใครทำบุญให้เขาเลยไม่มีใครแผ่บุญให้เขาเลย แล้วก็แบบเหมือน ลูกหลานก็ไม่มาทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปะ
มันยากนะการจริงๆ
ต้องเป็นตนเป็นที่พึ่งของตนมากกว่า
แต่มันยาก
ใช่ค่ะ
จะรอใครมาทำบุญให้ก็คงจะสายไปแล้วล่ะ
จริงๆนะ คือ
อาจารย์เรนนี่คะแล้วสมมติว่า อย่างเงี้ยบรรพบุรุษหรือว่า เขาเสียไปโดยที่เขาไม่มีลูกไม่มีหลาน แล้วเขาจะทำยังไงก็คือต้องดูว่า ตอนนี้เขามีชีวิตเขาทำบุญไว้เยอะหรือไม่แบบนี้หรือเปล่า
ดังนั้นเลยแนะนำว่ามีชีวิตอยู่ให้ทำเถอะบุญ
โอเค
ไม่ต้องรอลูกหลานทำให้
ใช่
จริงเหมือนเราฝากบัญชีเอาไว้ในธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
มันก็จะปันดอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเรายังมีดวงจิตที่ยังไม่ได้ไปเกิดยังอยู่ตรงนั้นอยู่ในเรื่องของอะไรก็ตามเราก็จะอยู่แบบสบายไม่ต้องลำบาก เพราะบุญนั้น
ทำยังไงทำยังไงเนี่ย
คืออย่างเช่นเหมือนแบบเราทำบุญด้วยอาหาร ก็ให้เป็นอาหารที่ปราณีตแล้วก็บริสุทธิ์ เป็นอาหารที่ปราศจากมลทินทั้งหลายแล้ว
อือฮึ
อธิษฐานจิตให้กับตัวเราเองก่อน ให้เจ้าของกายสังขารเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา ให้กับดวงจิตกับเราอย่างเงี้ยค่ะ บุญทุกบุญสามารถทำได้หมดเลยพี่บ๊วยพี่เจมส์นะคะ
โอเค
เท่าที่ฟังเลยนี่คือทำไปเรื่อยๆบุญจะมีวันเต็ม ใช้ไม่หมดหลังความตาย
ใช่ค่ะ บุญนี้จะไปสะสมเราในภพภูมิต่อไป หรือในขณะที่เรายังไม่ได้ไปเกิด เราก็จะไม่อดอยาก ไม่ลำบาก ไม่ทุกข์ยาก นะคะ ประมาณนั้นอย่างที่เขาบอกว่าใช้บุญเก่าไง คนนี้มีบุญเก่าเยอะ กินบุญเก่าชีวิตเขาถึงเกิดมารวยเกิดมาสบายไง คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำได้
ทำดีก่อนจะสายรวยล้นฟ้าตายไปก็ใช้ไม่ได้เสบียง ตุนเก็บไว้ใช้หัวใจส่งความดีถึงกัน
ช่องส่องผี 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 ทำบาปไม่มีใครเห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นนะแพ้ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่การหมดลมในวันตาย แต่มีเส้นทางให้เลือกเดินที่รอให้เรานั้นย่างกราย ทั้งดีไปสู่นรกและทางที่เดินกันสู่สวรรค์และสิทธิ์ให้เลือกนั้นมันอยู่ที่ตอนมีลมหายใจ